ถามกันมานานมากแล้วนะครับสำหรับเรื่องของสบู่เหลว วันนี้มิสเตอร์ดีมีความภูมิใจที่จะแนะนำให้รู้จักมิสเตอร์ดีอัลมอนด์ซากุระ Natural Liquid Soap ครับ จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คืออัลมอนด์กับซากุระ น้ำมันอัลมอนด์เนี่ยถือว่าเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ดีมากๆนะครับ จะช่วยให้ผิวของท่านชุ่มชื้น นุ่มนวล นอกจากนั้นยังช่วยปกป้องผิวของท่านจากแสงแดดและก็ความร้อน จะช่วยให้ผิวไม่หมองคล้ำเร็วจนเกินไป นอกจากนั้นยังช่วยดูแลบาดแผลต่างๆ ที่เกิดบนร่างกายให้หายเร็วยิ่งขึ้น ส่วนสารสกัดดอกซากุระจากเกาะเซจู ซึ่งต้องเป็นเกาะเซจูเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ที่อื่น สารสกัดตัวนี้ครับมีคุณสมบัติในการต่อต้านอนุมูลอิสระ และช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน จะช่วยลดริ้วรอยร่องลึกที่เกิดบนผิวของท่านก่อนวัยอันควร นอกจากนั้นยังช่วยปกป้องผิวจาก UVB และ UVC อีกด้วย ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังเสริมด้วยส่วนผสมธรรมชาติครบที่ท่านต้องการ อาทิเช่น jojoba coconut oil อะโวคาโดอะโลเวล่าเป็นต้น แถมด้วยกรด glycolic acid กรดผลไม้จากธรรมชาติที่ช่วยเร่งการผลัดผิวทำให้ผิวของท่านแลดูกระจ่างใสเร็วยิ่งขึ้น นอกจากนั้นยังมีวิตามินอ e ที่ช่วยบำรุงผิวของท่านให้ดูอ่อนเยาว์สดใสอย่างเป็นธรรมชาติ และแน่นอนครับ ไม่มีพาราเบน ซิลิโคน และ SLS ที่อาจจะทำให้ผิวของท่านระคายเคือง คนที่แพ้สารเหล่านี้สบายใจได้ครับ และส่วนผสมเหล่านี้มาพร้อมกับกลิ่นหอมชื่นใจของดอกซากุระ แบบนี้นะครับ ชื่นใจจริงๆ แนะนำให้ลองเลยนะครับมิสดีอัลมอนด์ซากุระ Natural Liquid Soap ตั้งใจทำมาเพื่อท่านและครอบครัวจริงๆ
สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ 092 384 1222 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ line ID mrdeedong line ID mrdeedong 2 line ID mrdeedong 3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดี
เข้าสู่ในช่วงสุดท้ายไปเร็วๆนะท่านผู้ครับเวลาเหลือไม่มากแล้วนะเมื่อวันที่ 16 ที่ผ่านมาเนี่ยนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเนี่ยเขาบอกเขาจะไปร้องนายกนะเสร็จแล้ววันจันทร์เนี่ยเขาจะแถลงข่าว3ปมใหญ่เขาว่างี้นะฮะ <laughs> อ่ะมาดูกัน3ปมใหญ่ที่เขาจะร้องเนี่ยมันน่าตื่นเต้นแค่ไหนถ้าติดตามรายการรู้ทันมาเนี่ยมันมีคำตอบคำอธิบายอยู่ทุกปมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นนะเรื่องใช้ตั๋ว PN ในการเลี่ยงภาษี เรื่องเก่าท่านผู้ครับเอามาเล่าอีกอธิบายกันไปแล้วว่าเป็นเรื่องของมโนอคติของคนเหล่านี้ คือไอ้เรื่องตั๋ว PN ท่านจำได้ใช่ไหมครับคือเขาไปกล่าวหาเรื่องของการโอนหุ้นของคุณ นุ้งอิงอ่ะ ซึ่งเป็นการโอนหุ้นจากครอบครัวมาให้นะครับจำนวน 4,000 กว่าล้านซึ่ง เขาไปตีความมาว่าเป็นการให้ นะฮะเป็นการเจตนาให้อ้างอิงเรียกว่าภาษีมรดกว่างั้นเถอะเหมือนกับว่าจะเลี่ยงภาษี คือให้ซะก่อนยังไม่ตายก็ไปให้ลูกไว้ก่อนแบ่งมรดกกันไว้ก่อน นะแล้วเป็นในลักษณะเรียกว่า ขายหุ้น นะโดยที่ไม่ได้คิดกำไรแล้วก็ออกเป็นตั๋วเงิน PN ที่ว่าเนี่ยนะก็เรียกว่ายังไม่จ่ายเงินเป็นคล้ายๆสัญญาเงินที่เรียกว่าเดี๋ยวมาจ่าย นะที่เขาเรียก PN เนี่ยนะครับเป็นคล้ายๆสัญญาว่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาจ่ายวันหลัง ก็ยังไม่มีการชำระหนี้กันนะฮะก็เลยมองไปว่า เป็นการเลี่ยงภาษีคือถ้ามันเป็นภาษีมรดกจริงๆนะมันครับหรือภาษีที่เก็บจาก รายได้ที่เป็นทรัพย์สินที่เป็นการให้เกิดขึ้นเนี่ย เขาบอกว่าถ้าให้จากญาติพี่น้องเกิน20ล้าน นะครับในปีนึงนะภาษีจะ 5% นะเพราะนั้นเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งเจตนาที่จะเลี่ยงภาษีตรงนี้ <laughs> ซึ่งอ่ะ อันเนี้ยมันแล้วแต่คนจะมองถูกไหมครับประเด็นอย่างที่พูดได้ฟังไปแล้วอะว่าประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่คุณจะไปรู้ได้ยังไงว่าตกลงเขาให้หรือเขาเจตนาจะขาย แต่โดยทรงเนี่ยนะครับถ้าดูกันตามหลักฐาน เราก็จะเห็นว่ามี PN มีตั๋วสัญญาใช้เงินตัวนี้เป็นหลักฐานมีสัญญาในการซื้อขายชัดเจนอันเนี้ยหลักฐานทางคดีเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าเขามีเจตนาจะขาย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ใช่เป็นการให้จากพ่อจากแม่ ตัวเนี้ยที่สื่อไม่พูดเลย นะครับหุ้นตัวเนี้ยมันไม่ได้ให้โดยคนเดียวนะ มันให้จากลุง นะครับลุงนี่ให้เยอะสุดเลยครับนะ2 ฉบับ65 ล้านอ่ะ คุณป้าสะใภ้ด้วยซ้ำนะดามาพงษ์ให้มาอีก แล้วนอกนั้นก็เป็นของพี่ชายของพี่สาว แล้วพี่ชายพี่สาวก็แต่งงานไปแล้วเป็นอีกครอบครัวหนึ่ง และก็คุณแม่คนเดียวเท่านั้นเองครับให้มูลค่าน้อยมาก 5.8 ล้านเท่านั้นที่เหลือนี่เป็นของญาติอีก4 คนซึ่งไม่ใช่พ่อใช่แม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นลุงเป็นป้า แล้วมันจะมรดกยังไงวะ นะ <laughs> วิโรจน์ มันมองเป็นมรดกนี่คงยากอ่ะท่านผู้ครับแล้วทีนี้มูลค่าหุ้นมัน 4,000 ล้าน นะครับคือให้หลานนี่ไม่คิดกำไรก็ดีแล้ว แต่หลานก็ต้องจ่ายต้นทุนมาถูกไหมป้ากับลุงเนี่ยมีต้นทุนอยู่ ถูกไหม ถ้ามองเป็นเรื่องของการซื้อขายมันก็เป็น แต่ถ้ามองชั่วๆมึงจะมองให้เป็นเรื่องมึงก็บอกเขาให้ แต่มึงจะไปรู้ได้ยังไง ไปรู้แทน นะฮะคนที่เจตนาในใจเขาได้ยังไงมึงจะไปวัดไปเดาเจตนาเขาได้ยังไง ถูกไหมครับถ้าเรื่องแบบนี้นะมันครับขึ้นศาลเนี่ยผมบอกให้ฟังศาลก็ต้องพิจารณาตามหลักฐานยังไงก็รอด อีกเรื่องหนึ่งนะครับคือเรื่องของ อันนี้หนักเลยไม่น่าเอามาเป็นเรื่องนะฮะคือแทมวัลเล่เขาใหญ่ เดี๋ยววันจันทร์นายวิโรจน์คงจะแถลงแล้วเขาบอกแหมนะฮะ พูดไว้ในสภาแล้วจะเอามาโรยเกลือวันจันทร์นี้ <laughs> ระวังคือน่าเบื่อนะฮะ ก็มึงก็จะโชว์อยู่นั่นแหละมึงจะให้ขัดแย้งจนได้โดยเฉพาะเรื่องของโรงแรมแทมเบอร์เล่เขาใหญ่เนี่ยไปบอกว่า นะบริษัทที่คุณอุ๊งอิ๊งมีหุ้นส่วนอยู่ด้วยเนี่ยไปฮุบที่ เรียกว่าที่ป่าสงวนนะ ที่เขาใหญ่อะว่างั้นนะฮะทั้งที่ตัวนี้เขามีหลักฐานชัดเจนครับ ว่าที่ดินแปลงนี้ท่านผู้ครับปรากฏว่ามีการออกโฉนดมาจากนส.3 ก เข้าใจนส.3 กเนี่ยคือออกเอกสารสิทธิ์อันนึงมาก่อนหน้านี้แล้วซึ่งไม่ใช่เป็นของคนเหล่านี้ เสร็จแล้วมาแปลงเป็นโฉนดนะครับซึ่งการออกโฉนดครั้งนี้มีจำนวน 10,165 แปลง ไม่ใช่มีแต่เฉพาะ ของบริษัท PD เขาใหญ่นี้เท่านั้นหรือแทมวันเล่เขาใหญ่นี้เท่านั้น และโดยเฉพาะแทมวันเล่เขาใหญ่นี่ท่านฟังครับออกนส.3 กเนี่ยจากนค3มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2528 ซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้เป็นของคุณอุ๊งอิ๊งนะ แล้วออกโฉนดแล้วก็เปลี่ยนมาตั้งหลายทอดจนกระทั่งเนี่ย PD เขาใหญ่เขามาซื้อในปี 60น่ะ นะครับ แล้วที่ออกโฉนดนี่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเป็นออกโฉนดโดยมิชอบหรือนส.3 กเถื่อนนะฮะ มันมีความชัดเจนมีเรียกว่ามติของกรรมการจัดสรรที่ดินแห่งชาตินะครับซึ่งตัวเนี้ยที่ดินตรงนี้เป็นนิคมสร้างตนเองมาก่อนและมันเป็นป่าเสื่อมโทรมในที่สุดเนี่ย คณะกรรมการจัดสรรที่ดินแห่งชาตินี่ก็เคยมีมติอยู่แล้วว่าให้ที่ดินผืนนี้เนี่ย จัดไปเป็นที่ดินทำกินของราษฎรในที่สุดก็ออกมาเป็นนส.3 กนี่ไง แล้วก็ ว่ากันไปฮะมีการเปลี่ยนไม้เปลี่ยนมือกันไปในที่สุดออกมาเป็นโฉนดแล้วพีดีเขาใหญ่ถึงมาเพิ่งซื้อปี60มึงเหลวไหลอะ <coughs> นะที่จะแถลงวันจันทร์เนี่ย พูดให้ฟังเลยว่า <laughs> รอฟังนะเรื่องโกหกได้เลยนะบังมันไม่มีประเด็นแล้วอีกเรื่องเนี่ยที่จะร้องคือเรื่องชั้น14ไอ้ชั้น14เนี่ยมึงเลิกเถอะ มึงยังจะชั้น14อีก แหมสามปมใหญ่ เรื่องชั้น14ผมไม่อยากอะไรนะผมอยากให้นายวิโรจน์เนี่ยอย่าเลยเพราะมึงจะหน้าแหกในอนาคตขนาดว่าแพทยสภาเนี่ยมันยังหน้าแหกมาแล้ว แล้วมันหน้าแหกมาแล้วหลายที่ตั้งแต่นั่นนะฮะ อะไรผู้ตรวจการมา กรรมาธิการตำรวจนะฮะขึ้นไปตรวจชั้น14มากรรมาธิการชุด ในโรมก็หน้าแหกกันมาหมดแล้วตกลงไอ้วิโรจน์มึงจะแหกอีกรอบใช่ไหมเนี่ยล่าสุดเนี่ยที่แหกก่อนไอ้วิโรจน์คือแพทยสภา อันนี้ยังไม่ได้มาเล่านะท่านฟัง ก่อนหน้านี้ท่านรู้แล้วใช่ไหมครับว่ามีการไปร้องแพทยสภาใช่ไหมฮะแล้วก็คึกคักกันดี มีการตั้งอนุกรรมการมีนายแพทย์ท่านหนึ่งออกมาคึกคักจะเอาผิดทักษิณให้ได้ มีการประชุมเรียกนะฮะหลักฐานมาจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจเอาเรียกแพทย์มาตรวจสอบหาว่าเนี่ยผิดจรรยาบรรณแพทย์ ไปรักษาคนที่ไม่ป่วยไปช่วยเขานะไปเขาไม่ป่วยไปบอกว่าเขาป่วยไปเอาหลักฐานมาดูหมดไปสอบแพทย์มาดูหมดเรียบร้อยครับเรื่องราวเหล่านี้เกิดตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้ว รับเรื่องธันวาคมที่ผ่านมานะฮะแล้วก็มาเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยประมาณมีนาคมฮึกคักกันเยอะนะครับตกลงว่าอนุกรรมการจะตรวจสอบแล้วเรียบร้อยจะลงมติกันแล้วนู่นนี่นั่นเสร็จแล้ว นะลงมติเสร็จปุ๊บ ยื่นแพทยสภา เคยมาเล่าแล้วนะครับปรากฏว่าคนที่เป็นประธานอนุนี่ คือคนที่ลงความเห็นน่ะมันไม่ใช่สลิมทั้งหมดไง นะครับเพราะเป็นกรรมการที่มาจากแพทย์ทั้งหลายก็ฟังดูเรียบร้อยเนี่ยปรากฏว่าลงมติกันแพ้ครับ นะนายแพทย์ที่เป็นหัวโจกสลิมถึงก็ออกมาสัมภาษณ์อามามึงอึ้งบอกว่าไปรอฟังมติของแพทยสภาก่อนดีกว่า นะแต่เท่าที่ดูมันไม่เห็นมีอะไรผิดเลยนั่นกลายเป็นเรื่องที่โด่งมาเล่าให้ฟังแล้วจำได้ใช่ไหมครับทีนี้ท่านครับปรากฏว่า ล่าสุดเนี่ยวันที่10 เมษายนนี่ตามข่าวที่ผมเอามาเล่าอ่ะ นะเขาก็บอกว่ารอฟังนะมติจากแพทยสภาอนุกรรมการสอบเรียบร้อยรอฟังมติจากแพทยสภาวันที่10 เมษายนเขาว่างี้ <laughs> นะทีนี้10 เมษายนผมก็ลืมเอามาเล่าปรากฏว่า10 เมษายนเนี่ยมีการประชุมแพทยสภา แต่ว่าเรื่องชั้น14นี้เงียบกิ๊บ ไม่รู้ประชุมเรื่องอะไรกันนะออกมาจากที่ประชุมนักข่าวก็ไปถามวันที่11นะฮะวันที่11อ่ะถึงได้ไปถาม นะปรากฏว่ามีการประชุมกันเรื่องนี้นะฮะแต่ว่า ไม่มีมติอะไรออกมา <laughs> ก็มีข่าวออกมาแก้ขวยครับบอกว่า มีการเรียกหลักฐานเพิ่ม จากโรงพยาบาลตำรวจนะแล้วจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์ มีข่าวออกมาแบบนี้จากสื่อสลิม แก้ขวยแก้ขวย <laughs> แต่ความเป็นจริงนะล่าสุดนี่พูดกันชัดเจนแล้วนะครับ นะฮะก็มี เรียกว่าประธานอนุกรรมการตรวจสอบนี่ ของแพทยสภานี่นะเขาออกมาอธิบายว่าที่ประชุมเมื่อวันที่10ที่ผ่านมาเนี่ย ยังไม่เสร็จ <laughs> ไม่เสร็จยังไงอนุเขาส่งมาขนาดนี้แล้วยังไม่เสร็จเลยแล้วตกลงเอกสารตกลงที่ยังไม่เสร็จนี่คือรอเอกสารตามข่าวหรือเปล่าไม่ใช่ เพราะเอกสารทั้งหลายนี้ได้รับมาครบแล้วครับตั้งแต่เดือนมีนาคม สุดท้ายเขาก็เอาแล้วทุกอย่างครบแล้วทำไมไม่ลงมติทำไมอ่ะ นะเนี่ยปรากฏก็มีคำตอบมาจากแพทยสภาอย่างนี้ อันนี้โด่งก็ไม่รู้นะ <laughs> นะนี่เป็นเรื่องของพวกคุณเองทั้งนั้นแหละนะนี่นะ นะนี่ไปลงด่าแพทยสภากันแบบนี้นี่คือรู้สึกจะ อะไรอ่ะ สื่อสลิมฉบับหนึ่งนะฮะ แพทยสภาซื้อเวลาตัดสินผลสอบจริยธรรมหมอรักษาทักษิณอ้างยังอยู่ในขั้นตอนที่4คือเรียกว่าขั้นตอนการตรวจสอบยังไม่เสร็จว่างั้นนะฮะโดยบอกว่าอย่างนี้ครับอ้างว่าเวลาในการตรวจสอบยังมีอยู่ นะฮะคือตามกฎหมายนี่เขาให้เวลา180วันหรือ6เดือน นะฮะตกลงแพทยสภาประชุมกันแล้วบอกยังมีเวลาอยู่ ก็เลยยังไม่ลงมติอ้าวแล้วรออะไรอีกฮะหลักฐานก็ไม่ต้องการแล้ว หลักฐานก็ครบแล้ว แล้วรออะไรรอให้มันครบเวลาว่างั้นเนอะ แต่นะฮะสื่อสลิมก็เลยถึงบอกว่าแพทยสภายื้อเวลาคดีทักษิณ เพราะว่าแถลงออกไปเดี๋ยวจะมีคนเป็นลม นะก็เลยยื้อเวลาไปก่อนที่จะโดนด่าแถลงไม่ถูกใจสลิมหรือยังไง นะ180วันตามกฎเขายังไม่ถึงแต่อย่างที่บอกให้ฟังว่าเขานับตั้งแต่วันที่แพทย์อนุกรรมการรับเรื่องใช่ไหมฮะ ซึ่งจากข่าวนี้ประมาณธันวาถูกไหม จะครบ6เดือนก็นู่นแหละพฤษภา เขาบอกรอให้ครบ6เดือนก่อนแล้วก็แถลงตอนนี้นะแหมเดี๋ยวถ้าแถลงตอนนี้สลิมมันหวังเยอะ แล้วแถลงอย่างเงี้ยว่าไม่มีอะไรครับเนี่ยโอ้โหมึงเอ้ยเดี๋ยวมึงจะโดนด่าเหมือนพีรพันธ์ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแพทยสภาในฐานะที่นะแฟนคลับก็เป็นสลิมทั้งนั้นนี่ก็เลย เลื่อนไปก่อน อ่ะวิโรจน์มึงรู้เรื่องเหล่านี้ไหม นะครับ จะไปแถลงจะไปยื่นตรวจสอบหาว่าละเว้นปฏิบัติหน้าที่แพทยสภาเขายังไม่ออกมาเลย มันจะโยงไปหาปฏิบัติหน้าที่อย่างไรถ้าเกิดว่าแพทยสภานะฮะมีผลออกมาอย่างนี้เนี่ย ว่าการตรวจสอบของแพทย์ทั้งหลายถูกต้องแล้วเนี่ยครับ สุดท้ายแม้กระทั่งปปช.ผมว่าเรื่องนี้แม่งก็ต้องโยนทิ้ง นะครับถ้าแพทยสภามีมติอย่างนั้นเพราะนี่เป็นความหวังสุดท้ายของเขาครับ นะฮะหวังว่าแพทยสภาจะตรวจสอบแล้วหาว่าหมอเนี่ย ช่วยทักษิณ สุดท้ายเขาตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเนี่ย แพทยสภาก็ของมึง ทุกอย่างของมึงบอกสุดท้ายเนี่ยฮะเดี๋ยวจะออกมาบอกว่า ก็อย่างที่ข่าวมันหลุดออกมานั่นแหละครับไม่เห็นมีอะไรผิดนี่นา เป็นลม <laughs> สื่อสลิมด่ากันใหญ่ <laughs> ถูกป่ะครับอ้าว เพราะฉะนั้นวันจันทร์นี่ไม่ต้องไปตื่นเต้นเรื่องนายวิโรจน์จะแถลงข่าวอะไรก็ปล่อยมันบ้าไปครับแต่ละเรื่องนี่ผมบอกว่าไร้สาระทั้งนั้นเสียเวลานะอีเวนต์นะตีโป่ง อ่ะ วันนี้ก็แค่นี้นะครับพบกันใหม่วันจันทร์นะครับทุกท่านครับคราวนี้วันจันทร์ก็คงจะพบเวลาทุ่มหนึ่งวันนี้ต้องไปก่อนแล้วฝนกำลังมา แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
เพราะพวกเรานั้นรู้ทัน คนเป็นหมื่นล้าน
ทีนี้เมื่อกี้นะครับอ่านอยู่ในกล่องข้อความก็มีหลายท่านพูดถึงผลิตภัณฑ์มิสดีกันอยู่ก็ถามคำถามกันมาครับบอกว่าสบู่สีอะไรเหมาะกับผิวแห้ง ผมก็ตอบอย่างนี้นะ สบู่มิสดีที่เป็นก้อนเนี่ยใช่ไหมครับตอนนี้เรามี2แบบนะมันมีเป็นแบบ liquid soap ด้วยอันนี้ไม่ต้องห่วง liquid soap เนี่ยผิวไม่แห้งอยู่แล้ว นะถ้าจะต้องการว่าใช้แล้วแน่นอนนะผิวไม่แห้งเลย นะให้ใช้เนี่ยครับ <laughs> อัลมอนด์ซากุระที่ว่านี้ อันนี้ครับ moisture เต็มที่นี่วันก่อนมีคนเพิ่งมาสั่งซื้อแล้วเขาบอกว่าใช้ดีมากๆนะครับอัลมอนด์ซากุระผิวชุ่มชื้นอย่างดีนี่อันนี้สำหรับสบู่เหลวแน่นอนครับสบู่เหลวเนี่ยไอ้เรื่องผิวแห้งมันไม่มีอยู่แล้ว นะครับเพราะว่า moisture เขาเต็มๆแต่ว่าเวลาใช้มันก็จะนะฮะลื่นๆนิดนึงนี่เป็นธรรมชาติแต่หลายท่านไม่ชอบว่าใช้แล้วมันผิวลื่นอ่ะก็ลองสบู่ก้อนของมิสดีเนี่ยอันนี้นะฮะ ของเราเนี่ยตัวนี้นะครับมี5สี แบ่งออกเป็น2ชุดนะถ้าจะพูดเรื่องผิวแห้งเนี่ยชุดหนึ่งเนี่ยจะมีกรดผลไม้อยู่อันนี้ครับก็จะมีกรดอ่อนๆนะท่านครับแต่ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ผิวท่านแห้งนะ เพราะมันอ่อน นะครับก็คือว่ามีสีส้มกับสีเขียวอันนี้จะมีกรดผลไม้อยู่ นอกนั้นท่านครับจะเป็นสีดำสบู่ถ่านนะจะเป็นสีกาแฟนะหรือจะเป็นสบู่สีแดงไวน์แดงซึ่งอันเนี้ยคุณผู้หญิงชอบตามโฆษณาเลยท่านครับ มันช่วยให้เรียกว่ามันไม่มีกรดผลไม้ด้วยแล้วมี shea butter เต็มๆทั้ง5สีที่บอกว่ามันไม่ทำให้ผิวแห้งเนี่ยเพราะว่าเป็นสบู่ shea butter shea butter มีคุณสมบัติที่จะดูแลผิวไม่ให้ผิวท่านแห้งอยู่แล้วท่านครับแล้วใช้เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยนะเป็นคำตอบสำหรับท่านผู้ฟังท่านผู้ใช้งานทั้งหลายที่เอ้ย ไม่ชอบเวลาใช้อาบน้ำด้วยสบู่ที่เป็นสบู่เหลวเนี่ยมันจะลื่นใช่ไหม ก็ไม่ชอบแต่ถ้าใช้สบู่ก้อนเนี่ยผิวมันก็แห้งอีกนะต้องใช้โลชั่นหลังอาบน้ำแต่เนี่ยสบู่มิสดีที่เป็นสบู่ก้อนเนี่ยมาตอบโจทย์เรื่องนี้ ผิวไม่แห้งเพราะมี shea butter แล้วก็เวลาอาบไม่ลื่นด้วยสะอาดหมดจด นะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้ครีมทาผิวหลังอาบน้ำทั้ง5สีแต่แนะนำแบบนี้ว่าถ้าต้องการพิเศษจริงๆนะไม่ให้ผิวแห้งเลยเนี่ยมั่นใจมากๆเลยก็เอาเลือกที่มัน ไม่มีกรดผลไม้ นั่นก็คือแนะนำนะสำหรับท่านผู้หญิงก็บอกแล้วไงคุณผู้หญิงชอบเนี่ยก็คือสบู่สีแดงนะฮะไวน์แดงนะแนะนำแบบนี้อ้าวหลายคนก็บอกว่าใช้สีส้มก็ดีนะฮะเนี่ยฮะผิวหน้าไม่ตึงแห้งด้วยใช่ไหมครับก็แล้วแต่เพราะสีส้มเนี่ยจะมีกรดผลไม้จะช่วยทำให้หน้ากระจ่างใสนะครับเพราะเขาจะไปผลัดเซลล์เก่าออกไปเอาผิวใหม่ขึ้นมาแต่บอกก็ก่อนนะว่าผลิตภัณฑ์มิสดีเนี่ยไม่ใช่ว่าใช้ปุ๊บขาวปั๊บไม่มีฮะเพราะของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมันต้องค่อยๆนะค่อยๆดำเนินไป ผมนี่มีฝ้าเมื่อก่อนนี่นะครับแล้วก็ใช้เนี่ยสบู่ของมิสดีผลิตภัณฑ์มิสดีเนี่ยตอนนี้ฝ้าหายไปหมดแล้วนะครับแล้วมาเสริมด้วยอโลเมนตินเนี่ยผมบอกว่า ของเขาเยี่ยมจริงๆนะ ไว้ใจกันได้นะโด่งไม่โกหกนะถ้าของไม่ดีไม่เอามาขายบอกตรงนะครับซื้อของโด่งได้ซื้อได้เลยดีทุกอันนะคุ้มค่าคุ้มราคาครับท่านผู้ฟังครับ คุณทัศมนบอกว่านะครับผิวเนี่ยฮะ
บอกว่าครีมนวดผมใช้ดีมากไม่คันหนังศีรษะเลยนั่นนะครับ หลายท่านเคยเจอผลิตภัณฑ์ที่เป็นธรรมชาติครีมนวดผมลักษณะแบบนี้บางครั้งใช้ไปแล้วครีมนวดผมธรรมชาติใช้แล้วเอ๊ะ มันก็ยังแห้ง <laughs> มันก็กระด้างไม่ work นะฮะแต่เนี่ยของมิสดีเนี่ยตอบโจทย์หมดทุกอย่างนะฮะท่านผู้ชมครับก็เรียกว่าตั้งใจทำมาเพื่อท่านจริงๆอ่ะ ไม่ได้คุยไม่ได้โม้ท่านผู้ชมครับตั้งใจมาเนี่ยนะเราทำเองเหมือนใช้เองอ่ะท่านผู้ชมครับเหมือนผลิตให้พี่น้องเราใช้เราก็เต็มที่กันไปเลย
ฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากให้กำลังใจรายการรู้ทันนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆครับด้วยการสนับสนุนผลิตภัณฑ์มิสดีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูงแค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านมาเป็นผลิตภัณฑ์มิสดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้วนะครับสามารถทำได้ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสอบถามสั่งซื้อก็ทำได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0923841222 หรือทาง LINE นะครับติดต่อได้ที่ Line ID มิสดีโดง Line ID มิสดีโด่ง2 Line ID มิสดีโด่ง3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสดีขอบพระคุณมากครับ